นี่ค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งลูกค่ะ จะเป็นเอสปิน่านะคะ ก็คือผักขมที่ป๊อปอายกินใช่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวฟาร์มกันนะคะ เป็นฟาร์มที่ปลูกผักแล้วก็ผลไม้นะคะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นกบนะคะ หรือว่าแตงกวา นะคะ
แตงกวาที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะไม่ใช่แตงกวาลูกแบบบ้านเรานะคะ จะเป็นแตงกวาลูกยาวๆนะคะ เหมือนกับแตงกวาญี่ปุ่นที่เขาเอามาทำในร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นแตงกวาที่มีเนื้อเยอะนะคะ แล้วก็เม็ดน้อยค่ะ
อ๋อเจอแล้วแต่ว่า เขายังเก็บไม่ได้นะคะ เก็บไม่ได้ โอ้ยมีโตมัดลงมาด้วยต้นนึง จะตัดใบให้เขาก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งลูกค่ะ เราจะไม่เอาไปเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราเพิ่งไปซื้อมา โอเค ไปต่อค่ะ โหลูกนี้ ใหญ่มากแล้วก็ เนื้อน่าจะเยอะนะคะ
ที่นี่มีพริกดกๆให้เราเก็บด้วยนะคะ
เขาจะปลูกเป็นแถวยาวไปนู่นเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพริกหวานนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าลูกเขายังเล็กอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นมะเขือยาวนะคะ แต่ว่า มีทั้งสีขาวแล้วก็สีม่วงเลยนะคะ อันนี้ยังไม่แก่ เดี๋ยวเราลองเดินดูกันนะคะ ได้มะเขือม่วงมาลูกใหญ่เชียวค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินดูต่อนะคะ เพราะว่าจะมีแบบสีขาวสีม่วงแล้วก็จะมี สีผสมกันนะ ระหว่างสีขาวกับสีม่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ลูกนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ลูกใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะ ลูกใหญ่เชียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นโกเชตนะคะ สีเหลืองลูกออกจะกลมๆนะคะ เราสามารถ โกเชตนี่ก็คือเหมือนบวบบ้านเรานะคะ แต่ว่าเป็นบวบฝรั่งนะคะ มาไปทำแกงส้ม ไปชุบแป้งทานกับ น้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าทำซุปก็ได้ค่ะ โคเชตแบบลูกยาวสีเขียวนะคะ ก็คือบวบฝรั่งเหมือนกัน เครือญาติกันกับลูกสีเหลืองเมื่อกี้นะคะ อันนี้ยังอ่อนอยู่เก็บไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาว่าเอาค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อไปนะคะ มะเขือเทศนะคะ มีทั้งพันธุ์ลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ แต่รู้สึกว่าเขาจะยังไม่ค่อยสุกนะคะ หรือว่าก็ มีคนเก็บไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกสวยมากแต่ว่า ยังไม่แดงนะคะ ฝั่งนี้ใกล้ๆเลยให้เห็นความใหญ่ ลูกใหญ่มากนะคะ แต่ว่ายังไม่แดงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเก็บอย่างอื่นดู นี่นะคะ พื้นที่ที่ให้เราเดินเนี่ยจะสุดถึงแนวต้นไม้ที่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าคนก็ยังไม่เยอะนะคะ คนส่วนใหญ่จะไปเที่ยวทะเลนะคะ ช่วงนี้ สวนผักก็จะ เป็นที่ที่น่าเดินมาก ไปค่ะ เป็นถั่วนะคะ คล้ายๆกับถั่วฝักยาวบ้านเราแต่ว่าเขาจะสั้นๆนะ เอาไป ผัด พริกแกงได้นะคะ เขาเรียกว่าลิกูแวกนะคะ เป็นถั่ว แล้วก็ทำต้มให้เปื่อยแล้วก็ทานกับสเต็กอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ต้องประมาณนี้นะคะ ถึงจะทานได้นะคะ แต่ว่า เราจะไม่เอาไปนะคะ ดงฟักทองนะคะ เริ่มมีลูกแล้ว ฟักทองฝรั่งในความรู้สึก เราจะคิดว่ามัน ไม่มันเท่ากับฟักทองไทยนะคะ มันจะไม่แน่นแบบฟักทองไทย หรือว่าเขาต้องรอแก่ๆหรือเปล่า นี่นะคะ
ว่าอันต้องประมาณไหนเก็บได้นะ ต้องเหลืองแดงเลยนะ
Bonjour.
Bonjour, excuse-moi, déranger. Et par contre, nous, moi, comment pour nous comprendre, c'est
อันนี้เป็นหนุ่ม
comme ça?
C'est fermé pour les citrouilles.
Ah, c'est fermé.
เนาะเว้ยโอเคปาดง หนุ่มสวนผักนะคะ ปรากฏว่า
Ah, ok, ça c'est fermé. Pardon. Ok.
เราจะถามเขาว่า <laughs> ฟักทองแบบไหนเก็บได้นะคะ แต่ปรากฏว่าตรงนี้เขายังไม่เปิดให้เก็บนะคะ
ก็ยังเก็บไม่ได้
ใช่ ลูกยังเล็กอยู่นะคะ โอ้แต่ก็มีลูกใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดให้เก็บ นี่จะเป็นเอสปิน่านะคะ ก็คือผักขมที่ป๊อปอายกิน ใช่ไหม เรามาดูต้นสดกัน นี่นะคะ ปกติมาที่นี่ก็เคยทานแต่ที่เขาแช่แข็งมาเป็นก้อนๆแล้วเราก็ มาใส่หม้อทำให้ละลายนะคะ แล้วก็ใส่แครมนะ อันนี้เป็นต้นสดของเขานะคะ ระหว่างทางที่เดินไปสวนผลไม้นะมาเจอ ผลสีสดใสเนี่ยนึกว่าเป็นผลไม้ แต่ว่าเพื่อนๆ รู้ไหมว่ามันคืออะไร เห็นไหมคะ สีสวยมากค่ะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบโบราณนะคะ เป็นดอกกุหลาบโบราณ เขาจะมีชั้นเดียวแล้วก็ ผลของเขาเนี่ย สามารถ นำไปทำ ครีมหรือว่าอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ น้ำมันนวดหรือว่าน้ำมันหอมได้เลยนะคะ เหมือนผลไม้เลยค่ะ